คนหนึ่งตัวเล็กคนหนึ่งตัวใหญ่แต่ไม่มีใครแข็งแรงสักคน ยกแขนซ้ายยกแขน นี่ พอเลิกนะ เลิก
ชื่ออะไรนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ที่ว่าเป็นไม้ ที่เขากำลังทำอยู่ครับ
เขาว่าเป็นไม้หมดนะผมก็ไม่ได้เข้าไปครั้งที่แล้วของโอโปผมไม่ได้ลงเข้าไป
ใช่ใช่ ใช่ ได้ถ้ามี ไม่มืดเกินเดี๋ยวเราไปสัก3 วันก็ได้นะครับ เพราะว่าหลายท่านเนี่ยอาจจะลูกหลานเคยพาไปแล้วแต่ว่ามันจะไม่ได้ feel เหมือนไปกับคนรุ่นเดียวกัน
ใช่ใช่
เหมือนเด็กๆนักเรียนนะครับเขาไปดูงานศึกษาดูงานเขาจะสนุกสนาน
อย่าลืมแต่งหน้าแล้วก็ทาปากนะ
นี่เวลาเดินไปเนี่ยมันไปไกลนะเพราะฉะนั้นเวลาเดินไปดิจับบ่ากันไป เดี๋ยวจะหลง
เสร็จแล้ว ก็จะฝากประชาสัมพันธ์นะครับว่า ในรอบของโครงการต่อไปเนี่ยเอา 12 เดือนเลยไหมเทอมนึงหรือจะเอา
วันวาเลนไทน์ มาขอขึ้น มาขอขึ้นมาปีนี้ให้วันวาเลนไทน์ฟรี เฮ้ยโหแต่เขาหนาหน้าดูนะ วันวาเลนไทน์ให้นะหยุดเอาวันนี้ถามจริงๆเลย มันเป็นวันอะไร
วาเลนไทน์ค่ะ
วันอะไรของพระก็วาเลนไทน์ วันนี้วันอะไร วันอาทิตย์เบอร์นะเว้ย วันอะไรนะ
ค่ะ
วันอะไร วันเกิด วันอะไรวันอาทิตย์วันอะไรวันพุธ
ครับก็ วันนี้นะครับเป็นวันคล้ายวันเกิดเนาะของคุณยายจันโอเนาะก็ คุณยาย อาจจะไม่รู้นะว่าวันนี้เป็นวันเกิดตัวเองเป็นวันคล้ายวันเกิดตัวเองนะครับซึ่งก็ ขอให้คุณยายนะครับร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็ เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานต่อไปนะครับจนเนาะ100 ปีเลยเนาะครับขอให้อายุ
นายก เอาให้ผ่าน90ขึ้นไป
คุณยายยังแข็งแรงครับ ก็ขอให้คุณยายมีโชคมีลาภตลอดไปนะครับครับก็ท่านใดที่ไม่ได้ตรงวันเกิดไม่ต้องเสียใจนะครับ เดี๋ยว ก่อนปิดคอร์ส วันปิดคอร์สวันที่ 4 เมษายนเนาะผมจะเชิญนายอำเภอมามอบใบประกาศให้นะครับแล้วก็ก่อนปิดคอร์สอาทิตย์หนึ่งตรงกับวันที่ 10 เมษายนผมจะพา ไปเที่ยวไปทำบุญที่วัดห้วยลาด ภูเรือนะครับ
ตบมือหน่อย
เราจะไปทัศนศึกษาเราจะเป็นนักเรียนนะครับชุดไม่ต้องห่วงน่าจะทันอยู่ครับ ถ้าเทอมนี้ไม่ทันเทอมหน้าต้องมาอีกนะครับบังคับให้มาทุกคนนะครับแล้วก็จะมีเพิ่มอีกน่าจะตอนนี้40เนาะมี40ท่านนะครับก็เดี๋ยวเปิดรับสมัครใหม่ของปีหน้านะครับก็ บังคับให้มาอีกนะครับ40ท่านนะครับขอบคุณครับ
สำหรับตรงนี้ถ้าไม่ใช่แต่ท่านนายกแกดีเราวันเกิดเฉพาะคุณยายเท่านั้นเป็นวันวาเลนไทน์ก็รักชอบกันทุกคนเพราะฉะนั้นให้คุณหมอแจกท็อฟฟี่ให้นักเรียนหน่อย เย้วันวาเลนไทน์